สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บก็กลับมาพบกับพวกเรา3คนอีกแล้วนะครับกับรายการบร
ครับ
มาเร็ว
เฮ้ยเสียงอย่างสะดุดดิเฮ้ย
สะดุดเลยพี่สะดุด
มา เร็ว กุย จะ50แล้วนะจงต้องทำเสียงนี้นะฮะ
ต้อง
จะไปบอกเขาทำไมแล้วโอ้โหก็ดูหน้ายังไม่ถึงนะครับ
อืม
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสยามกีฬาคาเฟ่นะก็กลับมาพบกันนะฮะเป็นประจำทุกวันพุธ
ครับ นี่ ใช่
นะครับทางช่อง Siamsport นิวส์นะครับแห่งนี้ก็ต้อนรับทุกท่านกลับมาจากช่วงสงกรานต์ด้วยนะก็ไปเล่นชุ่มฉ่ำกันมานะสงกรานต์นี่ผมว่าเป็น
ใช่ ครับ ถูกต้อง
ประเพณีที่เรียกว่าควรจะอนุรักษ์ไว้
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่มีประเทศไหนแล้วที่เขาสาดน้ำกันได้โดยไม่ผิด นี่ก็
ประเทศอื่นมีไหม
มีไหม
ก็คงมี
อาจจะมีลาวอะไรเงี้ยภูมิภาคนี้ใช่ไหมพม่าอะไรเงี้ย
อาจจะใกล้ๆบ้าน ละแวกเนี้ย
ผมเห็นอเมริกาสาดระเบิดก็ไม่เห็นจะผิดไหนเลย
ใช่ไหมมีไหม ฮะ
อเมริกา
สาดไหน
ยิงทูมาฮอกไป40ลูก สาดแบบไปวอดเลย
ตอนนี้อยากทำอะไรก็ทำนะพี่ดูแล้ว
แล้วสิ โดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหม
โดนัลด์ทรัมป์
นี่เขาตกลงเขายิงกันแล้วเหรอคุณกุ้ย
จะยิงกัน
ซีเรียใช่ไหม
สงครามโลกครั้งที่สามจะมาแล้วพี่
ไม่มีหรอกสงครามโลกนี้ถามที่ผมนี่มันหมด
อืม
นะ
ยุคสมัยไปแล้ว
หมดยุคสมัยของการรบกันแบบนี้แล้วนะ
อืม
หมดยุคสมัยทางการรบแบบเหมือนสงครามโลกครั้งที่สองต้องมาขับเป็นฝ่ายพันธมิตรเป็นฝ่ายนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
อืม
นะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของสงครามการค้าอะไรแบบนี้
ถูกต้องแล้วนี่ที่เขา
นะ
เป็น
ติดตามเป็น
ติดตามจริง
ไม่ได้ติดตามไม่ค่อยได้สนใจอะไรอย่างวันก่อน
คือเป็น
ครับ
เมื่อ
สงครามการค้าจริง
คือผมพูดตรงนะผมไม่ค่อยได้ดูข่าวอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ฮะ ทำไมฮะ
ผมก็เปิดเฟซแม่งก็จะมีข้อความเข้ามา
อืม
เนี่ยเข้ามาพี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ ผมแม่งก็มาคิด เฮ้ยอะไรวะ
กูเป็นแบบไหนวะ
กูทำอะไรใครวะเนี่ย อีกคนมาคุณมาเพชร
ทำไมฮะ
พี่ ผมไม่นึกเลยว่าพี่บูบอบูจะเป็นคนอย่างนี้กูสานับถือ
อืม
พี่บล็อกเฟซลูกพี่ทำไม อะไรวะ กูทำอะไรกูบล็อกลูกกูยังเด็กลูกกูไม่มีเฟซไอ้บ้า นะสักแป๊บมันก็มาอย่างนี้อีก ไม่พี่แค่ลูกขอจาก 3,000 เป็น 5,000 พี่ให้ไม่ได้เหรอ
อะไรวะ
มันนึกว่ามันหาว่าผมเป็นบูบู
จริงๆเป็นบอบู
คือมันเป็นมุก
มันเป็นมุกเสร็จผมก็อะไรของมึงวะเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลยเสร็จผมก็
อ๋ อ
ไปดูข่าวไง
อ๋อบูบู
ผมไปเจอข่าวแฟนตลกดัง
เออเออ
บล็อกเฟซลูกแล้วก็จะมีข้อความคุยกับลูกมาลูกบอกพ่ออวยพรวันเกิดผมหน่อยครับอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออ
แล้วก็อวยพรไปแล้วก็แค่นี้นะแล้วก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยได้อ่านไหมได้อ่านไหม
เออไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านแต่รู้ว่าเป็นข่าวอยู่เหรอพี่
อ่านแล้วสะเทือนใจเลยอ่ะ แล้วก็
สะเทือนใจจริงๆนะ
มันมีอยู่อันนี้ไม่ได้ว่าให้ร้ายเขานะอันนี้ผมพูดตาม
อ๋อเหรอ ครับ
อืม
ข่าวนะ
อืม
คือตัวเองเนี่ย ก็จะถ่ายรูปกับรถยี่ห้อหรูหลายยี่ห้อ
ครับ
ที่ตัวเองเป็นเจ้าของ
อืม
ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมแต่งตัวเนี่ยแบบเหมือนพวกแบบ ฮิปสเตอร์
อืมอืมอืม
แบบแต่งตัวเข้าใจป่ะฮิปสเตอร์อย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับ
ไอ้ลูกขอ 3,000 ไม่ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาโชว์ในโลกโซเชียลเนี่ยมันหรูหรา
อื ม รู้รู้ มีของ
นะครับเหมือนคุณแมวเพชรเนี่ยเวลา
อืม
ครับ
ไป
อ้าว
ตามร้านไปหน้านัวไปอะไรเงี้ยแจกเด็กคนเท่าไหร่
อ่า อ่า
สิบ สิบ
อุ้ย10เลยเหรอ10ดิ้งเลยพี่
10 บาท
ไม่ใช่ต้องบอกว่าคนละห้า
คนละห้า
ไอ้
ห้าอะไรฮะ
คนละ500
500
แล้วฟ้องขอซื้อป๊อกกี้อ่ะ
20ตบฟันร่วง
นี่
เออต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
อ่า
อืม
ต้องอย่างนี้นี่ก็ไม่
เออผมก็มีคน inbox เข้ามาเหมือนกัน
นี่ไงยังไง
เฮ้ย
คุณสุรพันธ์คุณ ถูกรางวัลของผม
เฮ้ย
ได้ล้านหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหนี่
รางวัลอะไรฮะ
แต่ว่าอะ
ลาบลอยลาบลอย
รางวัลอะไรอะที่เฮียเขาใส่หมวกเอียงๆขายชา
อ๋อเฮียตัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าคุณต้องอะไรเหมือนกับว่าลงทะเบียนก่อน
ครับ
ต้องลงทะเบียน
3,000
เอาไปลงทะเบียนด้วย
นี่มีคนโอนเข้าไปเขาจริงๆอันเนี้ย
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็ได้ล้านหนึ่งไป
ไม่3,000หาย
ไม่ไปเชื่อได้ไงนะพวกแบบนี้นะบางที
เชื่อได้ยังไง
นั่นน่ะเลย
นะ
นะ
อ่ะ ก็วันนี้
ยังไงคุณกุ๋ยวันนี้มีใคร
หลังจากสงกรานต์ชุ่มฉ่ำกันมา
ครับ
รายการเราก็ยังคาเฟ่เราก็ยังมีความสดใสนะมาเยือนสุภาพสตรีช่วงหลังนี่มาทุกสัปดาห์เลยไม่เว้นว่างเลย
คุณดูแล้วมาเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงหมดแล้วมั้งโรงพิมพ์เราผู้หญิงมีไม่เยอะอ่ะ
หลังๆก็เป็น ไอโฟนแล้วล่ะนะ
อืม
วันนี้นะครับ
เมื่อก่อนมันก็ไม่มีนะเมื่อก่อนมันก็ไม่มี
ครับ ไม่มี
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่มี
ก็คุณท่านวอของเรานะเป็น
นะครับ
อืม
คน อยากให้รายการมีสีสันบ้างช่วงนี้นะครับ
อืม
วันนี้ มีน้องสาว
อืม
คนหนึ่งโอ้โหน่ารักมากเลยนะ
ครับ อืม
ครับผม
มาเยือนเดี๋ยว
ชื่ออะไร
ไปเจอเธอเลย
อืม
ชื่อชิชาลิโต้
อืมที่ช้าเฉยอืม
ชื่อเล่นชิชา
นะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมา พูดคุยกับเธอหน่อยอ่ะเชิญน้องชิชาจ้าสวัสดีครับชิชานี่เลยครับ
อืม อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่
น่ารักไหม
พูดตามตรงเลยนะ
น่ารักมาก
อืม
ครับผม
ตั้งแต่เชิญแขกมาเนี่ยนะ
โอ้โห
อืม มาแล้วปากหวานแล้วเริ่มปากหวานแล้ว
เถิบให้คุณกุยหน่อยเถิบให้คุณกุยหน่อยเถิบให้คุณกุยหน่อยคุณกุยมาปุ๊บทำคะแนนทันทีเลยใส่ก่อนเลยว่าไปคุณกุยทำไมตั้งแต่มีแขกรับเชิญมายังไง
อืม
ชิชานี่แหละ ฮะ
อะไรน่ารักสวยที่สุด
น่ารักรู้ใจเต้นโครม
กูเอาปาก
โอ้ย
คราม
กามาดิ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมพี่จะทำอะไรครับ
หนูเขินแล้วเนี่ย
ฮะทำ
เดี๋ยวเซ็นก่อน10 10 10 10ดื่ม10ดื่ม
บ้า
อ้าว
น้องเขาเป็นแขกรับเชิญให้เกียรติเขานิดนึง
เอานึกว่าเป็นตี้ชงเหล้า
แขกรับเชิญ
น่ารักก็พอๆกันเลย
แขกรับเชิญนี่
พูดคุณกุยถามเขาว่าทำงานอะไรมีอะไรยังไง
อ่ะเดี๋ยวชิชาแนะนำตัวเองหน่อยคือแนะนำตัวเองก่อนว่าชิชาชื่ออะไรจ๊ะ
อืม
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อชิชาพิพิชาขำเจริญนะคะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
ชิชานี่คือชิชาจริงๆหมายถึงว่าชื่อเล่นชื่อชิชา
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นค่ะชื่อเล่นชื่อชิชาแต่ว่า
มันมีความหมายไหม
มันมาจากชื่อจริงชื่อจริงชื่อพิษพิชา
ชื่อจริงชื่อ พิษพิชา
ใช่ค่ะแล้วก็เลยชื่อเล่นชื่อชิชา
ก็เลยชื่อชิชา อ๋อและชื่อจริงแปลว่าอะไรล่ะจ๊ะ
ที่จริงแปลว่าผู้มีความรู้ดุจนักปราชญ์
อ๋อ
ความหมายดีเลยนะ
คุณแมวเพชรนี่ก็นักปราชญ์นะ
เอ้ยจริงอะฮะ
มันปาดให้ดูดิ
โอ้
เสียนี่บอกอ๋อนี่
โอ้นี่คืองาน
อ๋อนี่ก็เป็นพิตตี้
ใช่ค่ะ
คือที่ชายก็เป็นนี่เป็นพริตตี้ในงานมอเตอร์โชว์
งานมอเตอร์โชว์ใช่ค่ะ
นี่อยู่ซุ้มไหนกันเนี่ย
อันนี้อยู่บูธโตโยต้า
โอ้โหเรียกเป็นซุ้ม
เออ
<laughs> ถามว่ามือปืน
เนี่ย
เขาเป็นโบ๊ท
คุณรู้โอ้ยอ
เออ
ยากจะไปเล่นไก่ชนนะพี่ อยู่ซุ้มไหน
อ๋อ
โอ้นี่โอ้นี่ที่จะเป็นไงงานพริตตี้นี่เราชอบไหม
ชอบค่ะชอบได้เจอผู้คนเยอะแยะเลย
มีคนที่แบบว่าเขามา เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระลิ้มกระเหลี่ย
กระลิ้มกระเหลี่ย
มีค่ะมีแบบมีถึงแบบขั้นธรรมดาถึงขั้นแปลกๆก็มีค่ะ
เหรอยังไงเป็นไง อะไรนะแปลกๆนี่
แปลกๆนี่ไงเจอไง
แปลกๆแบบ
ยังไง
แปลกๆแต่เป็นคนหน้าเดิม
จะมาหาเราทุกวันเลย ใช่ค่ะแบบว่า
จะเวียนกลับมาเวียนกลับ
จำหน้าได้เลย
จำใช่ค่ะแล้วเขาจะรู้เวลาเลิกงานของเรา
มา ครับ อืม
จนเขาแบบว่าจะมารอรับเรากลับ
อืม
อันนี้ไปเกาหลีเลยหรือว่าอยู่ที่ไทย
บ้าน อันนี้อยู่ที่ไทยค่ะ
แล้วไงต่อแล้วก็จะมารอกลับบ้าน
แบบว่ามันว่าดักรอเราใช่เราก็กลัว
อุ้ย
อืม
เขาก็จะมาว่าแบบเฮ้ยเนี่ยกลับบ้านกับเขานะ
อืม
หนูก็กลัวมากเลยก็บอกเพื่อนบอกพี่ staff
อ๋อเขามาคุยอย่างนี้เลยครับ
จำหน้าก็ได้แมวทำหน้าให้น้องก็ดูจ้องหน้า
ใช่ค่ะ
หน้าแบบประมาณนี้ไหมหน้าประมาณ
น้องก็นิดนึง จ้องหน้าน้องก็นิดนึง
ทิชาเดี๋ยววันนี้กลับกับพี่นะ
เนี่ยดูหน้าดูหน้าดูหน้าแมวกล้องซูมแมวหน้าอย่างนี้เปล่า
ไหน
กลับกับเฮียเนาะ
อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้
เอ
ใช่
ไหม
อ
ก็จะเจอประมาณนี้ค่ะแปลกๆใช่แล้วเราก็จะบอกพี่
ประมาณนี้แล้ว
staff เขาก็จะคอยกันให้
มีหลากหลายอายุหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นแบบ รุ่นคุณน้ารุ่นคุณลุงรวมมาถึงรุ่นวัยรุ่นนี้มีหมด
มี รุ่นวัยรุ่นมีหมดค่ะ
แล้วเป็นพริตตี้เนี่ยมันก็ต้องเจอคนเยอะก็ต้องเป็นโด
เจอมาทุกรูปแบบนะ ใช่ใช่ใช่
นถ่ายรูปอีกใช่ไหมเออ
มีถ่ายรูปใช่เพราะว่าหนูจะนั่งตรงข้างหน้า recep มาให้ถ่ายรูปนี้ด้วย
แล้วเราระวังไหมเวลาเขาถ่ายรูป
เออนั่นสิ
ระวังค่ะเพราะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเราอยู่พี่
อืม ครับ
staff เกิดอะไรขึ้นนิดหน่อยเห็นคนนี้น่าสงสัยเขาก็จะเดินมาดูละ
อืมนะอ่ะ
ใช่
เขามีแบบว่าการป้องกันของเขานะระวังมี
โอเค อ่ะ
safety ไว้
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวนี้
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ไว้สักครู่หนึ่งก่อนไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจ
อ่ะได้
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องชิชาต่อนะครับในช่วงหน้าครับ
ครับ